มาแล้วนะคะสำหรับดอกจันทร์ทิวาพรแบบที่สองค่ะ แบบที่สองนี้ก็จะสวยคนละแบบเลยกับแบบแรกนะคะ เพราะว่าเราจะทำกลีบนอกทั้งหมดสองชั้นนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เมื่อเราทำเกสรให้ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะเริ่มจากการทำเกสรเลยนะคะ จากนั้นค่ะเราก็นำริบบิ้นเป็นคู่นะคะ ริบบิ้นเป็นคู่นี้นะคะ เราจะใช้เป็นริบบิ้นเนื้อทรายกับริบบิ้นกากเพชรนะคะ ความยาวนะคะเราจะใช้อยู่ที่ สี่สิบห้า เซนนะคะ ใช้ทั้งหมด แปด คู่ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำมาสอดใต้เกสรนะคะพลิกฝั่งที่เป็นริบบิ้นนะคะ เนื้อทรายอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ให้เป็นริบบิ้นกากเพชรลงไปด้านล่างนะคะ หรือว่าเป็นริบบิ้นสีขาวขึ้นด้านบนแบบนี้ก่อนนะคะ คว่ำลงไปเลยค่ะ นี่คว่ำลงแบบนี้ จากนั้นเราก็นำมาสอดนะคะ สอดตามลายของริบบิ้นเลยนะคะ สอดเข้าไปลึกๆเลยค่ะ สอดไปให้ครบทั้งหมดแปดคู่เลยนะคะ เมื่อเราสอดจนครบทั้งหมดแปดคู่แล้วนะคะ เราจะได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ที่เราจะพับนะคะ เราก็จะมาพับเกสรกันก่อนนะคะ เกสรด้านในเราจะม้วนสองรอบค่ะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ กับแบบแรกนะคะ แล้วก็กดไว้นิดนึง จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดกลับมา จากนั้นเราก็สอดนะคะ สอดนี้เราจะข้ามริบบิ้นก่อนหนึ่งเส้นนะคะ อ่า ข้ามช่องที่เราจะสอดก่อนนะคะ ข้ามไปหนึ่งช่อง จากนั้นเราค่อยดึงลงมานะคะ เส้นต่อไปเลยค่ะ ม้วนสองรอบนะคะ อ่า ม้วนสองรอบ จากนั้นก็กดไว้นิดนึง จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดกลับมาหาตัวเราสอดในช่องถัดไปเลยนะคะ ทำเหมือนกันเลยเนาะ ทำเหมือนกันเลยกับแบบแรกนะคะ ซึ่งจะมีความแตกต่างกับแบบแรกตรงที่การทำกลีบด้านนอกแค่นั้นเองนะคะ ส่วนวิธีการพับเกสรต่างๆนะคะ เราก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปสอดให้ครบทั้งหมดแปดเส้นกันดีกว่านะคะ เมื่อเราม้วนเสร็จนะคะ เราก็ใช้มือข้างซ้ายนะคะ กดริบบิ้นไว้นะคะ เขาจะได้ไม่หลุดง่ายแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ค่อยสอดดึงลงมานะคะ เวลาที่เราดึงเราก็พยายามดึงเป็นคู่นะคะ ดึงให้ปลายริบบิ้นเท่าๆกันค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นสุดท้ายนี้จะอยู่ด้านในนะคะ อาจจะสอดยากกว่าเพื่อนนะคะ นี่เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ดึงลงมาค่ะ จัดกลีบให้เท่าๆกันเลยนะคะ ดึงหลวมๆก็พอ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะนำริบบิ้นมาสอดเก็บนะคะ สอดเก็บนี้เราก็จะสอดลอดผ่านสามเส้นนะคะ สอดจากด้านหลังขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ สอดให้ได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปสอดให้ครบทั้งหมดแปดเส้นกันก่อนเลยนะคะ ค่อยๆดึงด้วยนะคะ เวลาที่เราสอดแล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ดึงอย่างเบามือเลย เมื่อเราสอดจนครบทั้งหมดแปดเส้นแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ปกติแล้วนะคะ เราจะพับเป็นคู่เลยใช่ไหมคะ แต่ว่ากีบนี้เราจะพับแยกแบบนี้นะคะ นี่พับทีละเส้นนะคะ พับทีละเส้นคือเราจะพับริบบิ้นกากเพชรก่อนนะคะ บิดไปแล้วก็สอดกลับมาหาตัวเราข้ามค่ะ ข้ามไปสามเส้นก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม ก็สอดเลยเบาๆแบบนี้นะคะ ส่วนริบบิ้นนะคะ ส่วนริบบิ้นสีขาวนี้เราก็ม้วนสองรอบก่อนนะคะ ม้วนสองรอบก่อน จากนั้นก็กดปลายไว้นะคะ จากนั้นเราก็สอด สอดในช่องเดียวกันกับกากเพชรเลยนะคะ นี่เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆไม่งงนะคะ จับริบบิ้นออกมา จับแยกออกมาแบบนี้นะคะ ทำทีละเส้นค่ะ พับทีละเส้นนะคะ บิดริบบิ้นสีชมพูก่อน หรือว่าริบบิ้นกากเพชรตรงนี้ออกก่อนนะคะ ทำทีละเส้นนะคะ แบบนี้นะคะ ส่วนริบบิ้นสีขาวเราก็ม้วนค่ะ ม้วนสองรอบนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ กับแบบแรกเลยนะคะ บิดไปแบบนี้ค่ะ บิดจากด้านหลังนะคะ แล้วก็สอดค่ะ สอดใต้กลีบที่เราม้วนนะคะ สอดใต้กลีบที่เราม้วนด้วย แล้วก็ดึงเบาๆค่ะ เวลาที่เราดึงแล้วก็กดริบบิ้นสีขาวลงด้วยนะคะ อ่า พับทีละเส้นค่ะ พับแยกสีเลยนะคะ สวยดีค่ะ แล้วก็แปลกใหม่ด้วย เวลาที่เราพับแยกสีนะคะ ปกติเราไม่ค่อยทำกันใช่ไหมคะ วันนี้เราก็เลยมีไอเดียใหม่ๆเนาะ เราได้ไอเดียใหม่ๆ ได้เทคนิคใหม่ๆนะคะ เราก็เลยนำมาพับนำมาออกแบบดูนะคะเพื่อนๆ อาจจะหลายขั้นตอนหน่อยนะคะ อาจจะช้านิดนึงนะคะ เพราะว่ารายละเอียดเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ทำไม่ยากนะคะ ก็ถือว่าเป็นลายที่ทำง่ายอยู่นะคะ แต่ว่าเขาอาจจะหลายขั้นตอนหน่อยนะคะ เพื่อความสวยงามของเรานะคะ ไม่เป็นไรเนาะ เพื่อความสวยงามแล้วก็ความแปลกใหม่ด้วยนะคะ ที่มีไม่ซ้ำใครเลยนะคะ ม้วนค่ะ ม้วนสองรอบก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะนิดหน่อยก็พัฒนาแบบใหม่อีกอยู่แล้วนะคะนี่ ส่วนมากแล้วนะคะนิดหน่อยจะเป็นคนที่ชอบออกแบบเองนะคะ เป็นส่วนมากลายที่เอามาลงแต่ละดอกแต่ละคลิปหรือว่าแต่ละแบบนะคะ เป็นส่วนมากแล้วนะคะนิดหน่อยก็จะออกแบบเองค่ะ พับทีละเส้นเราพับลองพับดูแล้วนะคะ เมื่อเราได้ริบบิ้นที่สวยได้รูปแบบที่สวยงามพึงพอใจแล้ว แล้วก็นำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะนำมาส่งต่อความสุขให้กับเพื่อนๆของเรานะคะ เส้นสุดท้ายเราจะสอดจากด้านในนะคะอ่าสอดจากด้านในออกมา ม้วนสองรอบก่อนนะคะ แล้วก็กดไว้ด้วยนะคะ กดไว้ให้อยู่ทรง จากนั้นก็สอดนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็ค่อยๆจัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ ไม่ต้องดึงแน่นค่ะ ดึงหลวมๆนะคะ แต่ว่าเราจะจัดพยายามจัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ ส่วนมากแล้วตัวที่เราม้วนนี่แหละค่ะจะไม่ค่อยเท่ากันเนาะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ เราจะบิดริบบิ้นนะคะ ให้เป็นมุมแหลมแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จับปลายริบบิ้นสอดลงมานะคะ สอดในเส้นถัดไปเลยนะคะ เราจะไม่ข้ามริบบิ้นนะคะ บิดให้เป็นกลวยแหลมๆขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เอาปลายริบบิ้นนี้นะคะ สอดลงมาค่ะ สอดในช่องถัดไปนะคะ ช่องถัดไปคือช่องที่อยู่ฝั่งขวามือเรานะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปเราก็จะทำวนไปทางฝั่งซ้ายนะคะ ทีนี้เพราะว่าริบบิ้นเราจะได้ไม่บังกล้องแล้วก็ไม่บังตัวเองด้วยนะคะ บิดให้เป็นกลวยแบบนี้ให้เป็นมุมแหลมก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็สอดนะคะนี่ ใช้นำร่องค่ะ ใช้นำร่องคือง่ายที่สุดเลยนะคะ สอดง่ายด้วยนะคะ นำร่องของเราอาจจะใสไปนิดนึงนะคะ เพื่อนๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็นค่ะ เราไปสอดให้ครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ ค่อยๆสอดนะคะทุกคนแล้วก็ค่อยๆสอดไปแบบนี้ม้วนให้เป็นกรวยนะคะ นี่เราก็ได้แบบนี้ดึงไปด้วยก็ได้ค่ะ เวลาที่เราม้วนเราก็จัดกลีบไปด้วยก็ได้เช่นกันค่ะ นี่เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จัดกลีบให้เท่าๆกันค่ะ กลีบตรงไหนที่ไม่เท่ากันเนาะเราก็พยายามจัดให้เท่ากันนะคะ ขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ จับปลายริบบิ้นค่ะ จับปลายริบบิ้นให้เท่าๆกันนะคะ สอดขึ้นด้านบนให้ครบทั้งหมดแปดเส้นก่อนนะคะ สอดเก็บขึ้นด้านบนก่อนค่ะ ให้ได้แบบนี้นะคะ นี่เราจะได้แบบนี้แล้วนะคะ วันนี้ก็สอดเก็บขึ้นด้านบนอีกครั้งค่ะ สอดขึ้นแบบนี้นะคะ สอดไปเลยค่ะ สอดไปให้ครบทั้งหมดแปดเส้นเลย นี่นะคะ นี่เราก็จะได้แบบนี้นะคะ พอเราสอดจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วเนาะ ขั้นตอนต่อไปพลิกกลับมาดูนะคะ เราจะได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ยังไม่เสร็จนะคะ เราจะมาทำกลีบนอกอีกรอบหนึ่ง กลีบนอกนี้เราจะมีความพิเศษนะคะ มีความพิเศษตรงไหนเอ่ย มีความพิเศษตรงว่าเราจะพับทีละเส้น อ่า แบบนี้นะคะ คือเราจะพับในลักษณะเดียวกันเลยกับกลีบแรกที่เราทำนะคะ กับรอบ กับรอบแรกนะคะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ นี่จับริบบิ้นทีละเส้นแบบนี้เราจะพับแยกสีแยกเส้นเลยนะคะ แล้วก็ อ่า สอดค่ะ สอดคือพับนี้เราจะใช้ พับริบบิ้นที่เป็นกากเพชรก่อนนะคะ ทำเหมือนกันค่ะ บิดให้เป็นมุมแหลมขึ้นด้านบนแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็สอดช่องถัดไป แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะ นี่เราก็จะได้หนึ่งเส้นนะคะ ต่อไปเราก็ทำเส้นสีขาวนะคะ ทีนี้ อ่า ทำเหมือนกันอีกค่ะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ บิดให้ได้รูปร่างเดียวกันเลย บิดให้ได้เหมือนกันเลย แล้วก็นำมาสอดใต้เส้นนะคะ เพียงแค่ว่าเราทำแยกเส้นนะคะ ทำแยกสีออกนะคะ นี่ทำทีละเส้นนะคะ เราก็จะได้เป็นกลีบที่ซ้อนกันสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ เราจะได้แบบนี้เนาะ เส้นต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะทำอีกครั้งนะคะนี่ จับออกมาแยกเส้นออกไปเลยค่ะ แยกออกมาทีละเส้นแบบนี้ พับเส้นสีชมพูก่อนนะคะ พับเส้นสีชมพูนี้ก่อน บิดให้เป็นกรวยมุมแหลมนะคะ ก็ดึงลงมาค่ะ ดึงเบาๆนะคะ นี่เราก็จะได้แบบนี้ ต่อไปเราก็พับเส้นสีขาวนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาจะมีความพิเศษตรงนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าเราได้ทำแบบใหม่ๆนะคะ ปกติเราจะทำทีละเป็นคู่เลยใช่ไหมคะ ทำพร้อมกันเป็นคู่เลย แต่ว่าเราจะมีความพิเศษตรงที่เราจะทำแยกสีออกมาแบบนี้นะคะ นี่ง่ายดีค่ะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตดูนะคะว่าริบบิ้นสีขาวกับสีชมพูเขาจะไม่เท่ากันนะคะ อ่า เราจะ เพราะว่าเราจะดึงขนาดที่ไม่เท่ากันนะคะ เราจะเวลาที่เราดึงเส้นสีชมพูนะคะ เราจะดึงแน่นกว่าสีขาว ส่วนสีขาวเราเราจะดึงหลวมๆนะคะ เราจะไม่ให้กีบของเขาเท่ากันนะคะ เพื่อนๆ ริบบิ้นที่เป็น สีชมพูนะคะนี่ เวลาที่เราดึงนะคะ เราจะให้เขาสั้นกว่าเส้นสีขาวนะคะ เวลาที่เราพับกีบออกมานะคะ เวลาที่เราพับกีบเราดึงออกมาแบบนี้ใช่ไหมคะนี่เห็นไหมเส้นสีขาวนี้เราจะให้ยาวๆ ยาวกว่าเส้นสีชมพูนะคะนี่ อ่า จะเหลื่อมกันแบบนี้ออกมานะคะ ซึ่งเป็นแบบที่สวยมากค่ะ สวยมากคือนิดหน่อยชอบแบบนี้มากเลยค่ะ เขาจะเป็นกีบที่ซ้อนกันที่สวยมากนะคะ แล้วก็ทำง่ายด้วยค่ะ พับแยกสีออกมานะคะ พับทีละเส้นเลยเนาะ เราจะไม่พับรวมกัน ก็จะเป็นไอเดียใหม่เลยนะคะ ถือว่าเป็นแบบใหม่เลยนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ พยายามดึงให้เท่าๆกันค่ะ นี่ ค่อยๆพับไปนะคะ เพื่อนๆค่อยๆพับทีละเส้นค่ะ ถ้าใครถนัดวนไปทางฝั่งขวาก็ทำได้เช่นกันนะคะ ส่วนมากแล้วนิดหน่อยจะชอบชอบวนไปทางฝั่งซ้าย เพราะว่ามันจะพับง่าย แล้วก็ริบบิ้นก็ไม่บังกล้องเราด้วยค่ะ อ่าลายนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะนี่ เห็นไหมคะ ที่จริงแล้วเขาก็ทำไม่ยากแต่ว่าอาจจะหลายขั้นตอนหน่อยเนาะ ถือว่าหลายขั้นตอนนะคะ แต่ว่าสวยคุ้มค่ามากค่ะทุกคน ส่วนวิธีการพับเกสรนะคะเพื่อนๆเราก็ทำคลิปไว้แล้วนะคะในการพับเกสรนะคะ เพราะว่าเราจะทำแยกออกมานะคะ พยายามดึงนะคะ ดึงอย่าให้เท่ากันนะคะ ไม่ต้องดึงให้เท่ากันนะ ดึงแค่ ให้สีขาวยาวกว่าสีชมพูนะคะ จะเป็นกลีบที่สวยค่ะ ให้กลีบของเขาเหลื่อมๆกันออกมานิดนึงเนาะ ประมาณนี้นะคะ กำลังสวยเลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะได้แบบนี้แล้วนะคะ สวยงามมากค่ะทุกคนนี่ ต่อไปนะคะ เราจะไปจัดความเรียบร้อยก่อนนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ เราก็จะทำการตัดริบบิ้น เพื่อที่เราจะทำการเก็บริบบิ้นจากด้านหลังนั่นเองนะคะ ตัดความยาวนี้เราจะให้เหลืออยู่ที่สองเซนครึ่งเหมือนเดิมนะคะ ประมาณนี้กำลังพอดีค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ เราก็สอดเก็บเหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนกับทุกครั้งของเราเลยเลยนะคะ การเก็บริบบิ้นจากด้านหลังนะคะเพื่อนๆเราก็ต้องเก็บให้เรียบร้อย เก็บให้สวยงามด้วยนะคะ นอกจากด้านหน้าจะสวยงามแล้ว เราก็เก็บริบบิ้นจากด้านหลังให้สวยงามด้วยนะคะ ค่อยๆสอดไปค่ะ ลายนี้ก็ใส่เหรียญทีละทีหลังได้เหมือนเดิมนะคะทุกคน เมื่อเราได้แบบนี้ดันกลีบเข้าไปนะคะ อ่า เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับดอกจันทิวาพรแบบที่สองค่ะเพื่อนๆ สวยงามน่ารักมาก